ดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารให้ดูนะคะ ผัดมาม่า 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 ใส่หอยแมงภู่ ใส่ใบกะเพรา ไทยผสมฝรั่งนะคะ เราจะผัดเราจะใส่ผงชีสเข้าไปด้วยจากเพื่อความนัวนะคะ ตอนนี้เราลวก ลวกอ่าหอยแมงภู่ก่อนนะคะ ลวกหอยแมงภู่ก่อนจ้า 炒公仔麵啊，青口炒公仔麵，ต้มให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดจ้า เครื่องของเราก็จะมี กระเทียมหั่นแว่น พริกขี้หนู หอมใหญ่ 有辣椒啦，有啊蒜片、洋葱。เดี๋ยวกิวกะเพราหยิบมากะเพราหยิบเลาะไม้แล้วก็หยิบละเฮ้ย就會放呢個芝士粉落去啊，就好食啲噶。炒公仔麵，淥呢個青口先，เราลวกหอยแมงภู่ก่อนนะคะ โอเคจากหอยแมงภู่สุกแล้วนะคะ เราจะเอาไปเอาเปลือกออกนะไม่เอาเปลือกนะคะ เราจะเอาแต่เอาเอาแต่เนื้อล้างน้ำให้สะอาดจ้า ชงสอยสินมาค่ะเรามาต้มมาม่าก่อนนะคะ หอยหอยแมงภู่ได้แล้วจ้ะแช่งเหาตะกะลา เรามาต้มมาม่าจ้ะเราจะใช้สองห่อนะคะ สองห่อจ้าเราจะต้มแบบพอดีนะคะ เราจะไม่เอาสุกมากนะคะ เราจะไม่เอาสุกมากจ้ะ สุกมากเดี๋ยวไปผัดแล้วมันจะเละจ้ะ เอาสุกแบบพอดีนะคะ ต้มเสร็จเอาอ่าเทน้ำออกไม่ต้องล้างน้ำนะคะ 煮完唔使沖水啊，就咁啦。ประมาณนี้นะคะ เทน้ำออกจ้ะ โอเค ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไป หอมใหญ่ใส่เข้าไป เดี๋ยวใส่ทีหลังหอมใหญ่ ผัดพริกกับกระเทียมก่อนจ้ะ 放嗰啲辣椒同埋蒜片，炒咗佢先。ใส่ใส่หอยแมงภู่เข้าไป 放啲青口落去炒一炒。หอยแมงภู่นี่สุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องผัดนานจ้ะใส่หอมใหญ่เข้าไป ผัดเลยจ้า ใส่มาม่าเข้าไปจ้ะ 放啲啊公仔麵落去炒一炒佢。ใส่พริกไทย พริกไทย 胡椒粉，蠔油 น้ำมันหอยหนึ่งช้อน ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ตามด้วยน้ำมันงา ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงจ้ะ ฟองซีอิ๊วโลเช่าเหรอเฮ้ย ใส่ไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ฟองซีอิ๊วทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อน ผัดก่อนนะคะ สวยงามจะสวยงามมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงชีสเข้าไปจ้ะ ใส่ผงชีสหล่อที่อ่ะ จี้สีฝันเลย ใส่ผงชีสเข้าไปนะคะ ประมาณนี้จ้ะ จากนั้นใส่ใบกะเพราเข้าไปจ้ะ ฟองที่กะเพราหยิบเลยอ่ะ จากนั้นก็ผัดเลยจ้า ผัดเลยนะคะ หอมมากเลยจ้า สไตล์ไทยผสมอิตาเลียน หอมมากเลย ชิมดูก่อน ซีเม ชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนจ้า ชิมจ้ะ อืม อร่อยมาก อร่อย อร่อยสุดยอด อร่อยมาก จากนั้นก็ใส่จานได้เลยจ้า อู้อร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ผัดมาม่า อร่อยมาก ผัดมาม่าใบกะเพรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ กับข้าวง่ายๆจ้าอาหารง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ต่อแจตายกาเซาไทย